อากาศร้อนๆนะ รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆอยากจะกินอะไรแซ่บๆ กินแล้วรู้สึกแบบมันสดชื่นอ่ะ อืม กินแล้วสดชื่น กินแล้วชื่นใจ แล้วก็มีความหอม มีความแบบว่ากินเล่นกินเพลินกินแล้วมีความสุขค่ะ เมนูนี้ค่ะ ยำแตงกวาใส่ถั่วตัดจ้า <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะ แตงกวาค่ะ กันจะใช้แตงกวาสองแบบนะ เป็นแตงกวาท่อนกับแตงร้าน แตงร้านก็ลูกใหญ่ๆอ่ะเออเนี่ยค่ะ วิธีการหั่นที่จะเอามายำอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ความชอบเลย จะสับสับเฉาะเฉาะเหมือนที่เขาเอาไปตำแตงก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้การจะใช้วิธีการหั่น อ่ะอันนี้แตงกวาท่อน แตงกวาลูกเล็ก อ่ะมันก็จะมีความน่ากิน จะเอาทั้งเปลือกหรือจะปอกเปลือกก็ได้แล้วแต่เลยค่ะนะอ่าการจะใช้วิธีการหั่น ถ้าหั่นก็จะหั่นลักษณะแบบนี้ ก็คือให้มันกินง่ายอ่ะอ่า ง่ายๆเลย ใดๆนั้นคือต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ถ้าเป็นแตงกวาลูกใหญ่กันก็จะปอกเปลือก ปอกแบบไม่เลี่ยมอ่ะ เออ ไม่เกลี้ยง ไม่เกลี้ยงนะคะ หั่นเตรียมไว้ประมาณ สองสาม ลูกค่ะ ก็หนึ่งจานหนึ่งกะละมังใหญ่ๆอ่ะ คือเมนูเนี้ยทำน้อยๆอ่ะไม่เคยพอกินนะคะ <laughs> แล้วก็เครื่องที่การจะใส่ก็จะมีกระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมจีน แล้วก็มีพริกค่ะ แล้วแต่ความแซ่บอันนี้ปรับได้ค่ะ ผักที่การจะใส่อีกก็จะมีหอมแดงซอย ผักชีฝรั่งเหลืออยู่ในตู้สองสามต้นกันก็มาซอยใส่ แล้วก็มีผักชีไทยนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งเนื้อของการจะเป็นกุ้งแห้งเนื้อตัวใหญ่ เวลาการจะทำอ่ะการจะเอากุ้งแห้งอ่ะมาแช่น้ำก่อน แช่น้ำเสร็จปุ๊บกันเอาไปตำ ตำเสร็จกันเอาไปคั่ว คั่วเสร็จแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ พอเวลาเราอยากจะทำเมนูเนี้ยเราก็เอามาใส่สะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะไม่เค็มมากจนเกินไปเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นถั่วตัดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใครไม่มีถั่วตัดใช้เป็นถั่วลิสงได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปดูวิธีการยำกันแบบง่ายๆ กินแล้วแบบชื่นใจ กินแล้วแบบสดชื่นนะคะ จ้า เตรียมครกมาค่ะ นี่ค่ะ การก็จะใส่กระเทียมค่ะ เนี่ยการใส่ประมาณห้ากีบเนาะ พริกแล้วแต่ความชอบเนาะ อยากจะให้แซ่บมากแซ่บน้อย ตำค่ะ ตำพริกกับกระเทียมก่อน อ่า ตำพริกกับกระเทียมได้ระดับนี้เราก็มาใส่ นี่ถั่วตัดนะ เป็นแผ่นๆเนี้ยค่ะ ใส่สองแผ่น ใครไม่มีถั่วตัดใช้เป็นถั่วลิสงคั่วได้ แล้วก็ค่อยไปปรุงรสชาติใส่น้ำตรงน้ำตาลเอา เนี่ย ใส่ถั่วตัดลงไปอ่ะ พอเวลาตำพริกกับกระเทียมอ่ะ มันตำง่ายขึ้น มันทำให้ฝืด อ่า มันจะไม่กระเด็น พอเวลาตำ เนี่ยไง ต่อยอดเลยนะ ใส่น้ำปลาปรุงรส ก็กลายเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดแล้วจ้า อืม มันหอมอ่ะ หอมถั่ว ในส่วนของถั่วตัดนี่มากน้อยตามความชอบเลยนะ ใส่ไปสองแผ่นกับอีกนิดนึง <laughs> คือชอบอะนะ อันนี้คือชอบส่วนตัว เดี๋ยวตอนเราไปปรุงน้ำยำเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะแล้วไง เราเอาอาศัยความหวานจากถั่วตัด ทีนี้เราก็เตรียมอ่างผสมที่จะเอามาทำยำกันค่ะ ตักเครื่องนะ ใส่กระมังแบบนี้ นี่ก็จะได้พริกกระเทียมนะคะ ที่จะเอามาทำยำกันค่ะ หอมๆถั่วตัดเลย ก่อนอื่นก็ปรุงรสชาติกันค่ะ โดยการจะใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาสักประมาณสามช้อน อ่ะ สองช้อน สองช้อนครึ่ง เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ สักประมาณสองช้อนครึ่ง สองช้อนครึ่งเท่ากันค่ะ ตักก็ต้องเรียกเม็ดหน่อยเนาะ เพราะมันเป็นน้ำมะนาวสด อืม คลุกเคล้าค่ะ ให้เป็นน้ำยำ อีกหนึ่งเมนูแบบว่าเที่ยงเที่ยงมาเงี้ย ไปทำงานมาเหนื่อยๆร้อนๆเนาะ สมัยก่อนแม่ไปเข้าไร่เข้าสวนมา ร้อนๆ โอ้ยกินอะไรดีวะ อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ใช้คำพูดแม่เลย โอ้ยกินอะไรดีอ่ะ เนี่ย ก็มาถึงก็มาลื้อๆในครัว อ้าว มี มี มีอยู่เงี้ยค่ะ ก็จับจับหั่นหั่นซอยซอยล้างล้าง อ่า ได้ละ ชื่นใจ น้ำตาลค่ะ ใช้น้ำตาล น้ำตาลทราย อันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่กันใช้น้ำตาลมะพร้าวชนิดผงค่ะ ประมาณสองช้อน ปรุงให้มันออกรสชาติตามเราเลยนะ ของการมีเปรี้ยวมีเค็ม ทีนี้การก็ยังไม่ได้ใส่น้ำตาล อาศัยความหวานจากถั่วตัด แต่มันก็ไม่ได้หวานมาก ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปค่ะ ในส่วนของน้ำยำ การจะไม่ให้เหลวเกิน เพราะอะไร เพราะว่าในแตงกวามันมีน้ำอยู่แล้ว เปรี้ยวอมหวานอมเค็มนะคะ จะให้หวานนำ พอกินแล้วมันไปได้กับแตงกวาเย็นๆอ่ะ มันจะรู้สึกแบบสดชื่น เนี่ยค่ะ ก็ผสมน้ำยำให้ได้ลักษณะแบบนี้ เหมือนน้ำจิ้มเลยเนาะ <laughs> ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แตงกวาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งตำ หอมแดงค่ะ ตามความชอบนะ การนี่ใช้หอมแขกหัวใหญ่สองหัวหั่นซอยๆแบบนี้ เว้นผักชีไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ อืม น่ากินแล้วอ่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบทำง่ายมาก นี่ไง น่ากินเลย ชิมจ้า อืม หอม หอมถั่ว หอมแตงกวา นี่นะ ชิม อือหือ แตงกวาเย็นๆด้วยนะ ชื่นใจมากเลย อืม ได้แล้วอ่ะ เปรี้ยวๆ อมหวาน อมเค็ม อย่างที่การบอกนะ ปรุงให้ได้รสเนี้ย แล้วก็กินแล้วสดชื่นมาก แถมอีกนิดนึง กุ้งแห้ง <laughs> เนี่ย ใครมีกุ้งแห้งตัวเล็กก็ได้ อืม เราแล้วแต่ความชอบ นี่ แล้วก็เราก็ใส่ผักชีฝรั่งโรย ผักชีไทยโรย แบบนี้เลยค่ะ อืม ต้นหอมด้วยก็ได้เนาะ มีก็ใส่เนี่ยไม่ต้องให้ทำตอนทำน้ำยำไม่ต้องให้น้ำเยอะนะเนี่ยพอสักพักหนึ่งน้ำในแตงกวาเขาก็จะออกมาน้ำในผักเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยจ้านี่กินแบบว่าร้อนๆมาเนาะทำงานเหนื่อยๆเพลียๆมาค่ะได้ยำสดชื่นสดชื่นแบบนี้สักกระมังโตๆค่ะรับรองค่ะมันมีพลังอะมันมีแบตนะคะ <laughs> ค่ะเท่านี้เองค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ